ครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ผู้สมัครสจ เขตไหนครับ
เขต1ค่ะอำเภอหัวไทรเขต 1ค่ะ
อำเภอหัวไทร อยู่ได้เบอร์5ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อยู่กับพี่นันทวันจันใหม่หรือว่าพี่เอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แนะนำตัวผ่านช่อง YouTube สันติปากพนังหน่อยครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ดิฉันนางสาวนันทวรรณจันทร์ใหม่ ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอหัวไทรเขต1ค่ะ หรือว่านะคะที่คุณอำเภอหัวไทรจะคุ้นเคยในชื่อเลขาเอค่ะ เพราะว่าอดีตนะคะเคยดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไทรค่ะ
อ๋อ ครับ
วันนี้ก็มาขอแรงกายแรงเชียร์และแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหัวไทรเขต1นะคะ
ครับ
ซึ่งประกอบด้วยตำบลหัวไทรตำบลนาสะตนตำบลเกาะเพชร
ครับ
ตำบลท่าซอม และตำบลบางนกค่ะ ช่วยกาเบอร์ 5 นะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์68 นี้
เบอร์ 5แล้วก็เน้นเขตด้วย
ใช่ค่ะชาวอำเภอหัวไทรเขต1นะคะเข้าคูหากาเบอร์
ชื่อ ครับ
5 เลือกเลขาเอไปทำหน้าที่สจเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ
เบอร์5เขต1นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ